เอาเดี๋ยวดูใน minimap
ยังไม่อัดเลย
แต่เราอยู่ด้วยกันไหม
อยู่
เรามันตัวตึง
แต่เดินไปวิทย์
อ่ะ
แผนเดินไม่ได้ เย็ด เย็ดเย็ด
นี่ไงตายห่าไป
ก็ออกไปปุ๊บได้หนึ่งคิวไงครับ
เวน ไม่คือก็ตายเหมือนกันไง
ก็แค่หนึ่งคิวไง
อ๋อเฮ้
ก็คือตายอ่ะก็คือตาย
ใช่ก็คือตายเนาะใช่
เออก็ตายอยู่ดีอะไม่เอาไม่พูดนะ
ใช่
เงียบได้ใช้สมาธิอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกพี่กูใช้สมาธิอยู่ได้ยินเฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามามาเข้ามากู
มาแล้วเหรอ
เออมันไอ้นี่มันวางไอ้นั่นมาแล้ว
เอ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 
ไม่
เฮ้ยมีคนนี่มาวาร์ปมา
ดูพี่วิทย์ดีกว่าล้าหัวตึงๆไม่ไหวหรอกจริง
นี่พี่เนาะ
ไหนดูอยู่ watch me อะ
อ่า อันนั้นมีนะ
ข้ามาน้องสวย เฮ้ยสวย พี่วิทย์กูโคตรตึงอ่ะจริง การวางเป้าแบบท่าเป้า pro player เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วจริง
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
อยู่ข้างล่างแฝกขวามือเพื่อนนั่นแหละ
One enemy remaining.
เฮ้ยเจ็บแล้ววิทย์ตัวนึง200 200ตัวนี้200เลย นี่
ว่าแล้ว
เฮ้ยกู
ไม่หวังเล่นหรือไม่
ยิง ยิงไม่โดนแบบแฟก
เฮ้ย
มาแล้ววิ
ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยทันเว้ย
เอาหวังได้นี่หว่า
<laughs>
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น จะ
มานี่หมดเลยเพื่ออะไรวะ
มา
คือมันมาตรงนี้ไงคือรู้อยู่แล้วไงจริง
มาเหรอ อ๋อ ว่าจะเดินไปดูโอเคไม่ดัง เราสู้ๆเย
นี่ เป็นไงจริง
้ น็อต
ตาย
ตายตายนั่นไง
เรียบร้อยเราตัดให้แล้วตัวหนึ่ง เปิดสมองแล้ว
มันจะเข้าไหนอะเฮ้ยมึงดูพี่แฟกกูดิพี่แฟกกูออกไปยิงดู
มันอยู่เนี่ยได้หรือไม่แต่ เออปิง
ไวเปอร์อยู่นู่นนะมันน่าจะอยู่กับแฟกห้องน้ำอ่ะดูดิ ว้ากูยิงอะไรของฉันยิงอะไรของฉันนี่ <laughs> แย่จังเลยวิทมันเจ็บมันเจ็บหนอมันเจ็บมาก เฮ้ยโอ้โหโคตรผิวอ่ะจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
ตายหมดโล
Spike down A.
เอามัน นี่ สวยสวยครับสวยครับทุกคนสวยครับ
ไม่ทันเลยไป
ฮัลโหลมาจีฟ
Hello my team
ฮัลโหล
นั้นมันโคตรอร่อย
เอเอเอ
ไม่ไม่ไม่น่านะ
เอ ตัวที่ตัวจริงด้วย
ไม่ไม่ เออมีตัวหนึ่ง
เอเล็กหรือเอใหญ่
เอ๊เลย
เอเล็ก
เฮ้ย
เอเล็ก
เหมือนที่เสียงมาหากูน้อง
มานะแฟก
เว้ยคมด้วย
แฟกสวยมากเขาตึงแฟกมีปืนไหมแฟกมีปืนไหม
แล้วคมกิบด้วย
มีปืนไหมแฟกโอ้ย
เฮ้ย
มันมานู่นเหรอมานู่นเหรอกำลังไปกำลังไปครับทุกคน
บิมสโมกเอนะ
สาวสาวอยู่
มันไปแต่เอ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 น้อง
แฟกระวังนะ
let's go
มีหมาเช็ค
กำลังไปครับกำลังไปครับ
แย่ละ
ให้มันเข้าไปแล้วมั้งน่ะ
มันเหลือใบลูกเดียวใช่ไหม
ยังไม่เข้า
เอาแล้ว
โอ้โคตรตึงจริง
Spike down A.
คมขนาดนี้โปรหรืออะไรนี่
ได้ปืนฟรีอะไรอ่ะ
โอ้คม
ปืน
แฟกนี่ใช่ไหม
จริงคมจริง
เออเดี๋ยวอะไรไป
โอ้สุดยอดจริงนะ นี่ขนาดเวลแค่40เด้อ
เออ เชี่ยไม่ใหม่เป้าไม่ตรงหัวแต่โดนหัว
โปรอะพวกนี้ชอบเล่นโปรใช่จริง
ใช่
ซองเนี่ยซองเล่นโปรเลยจริงรับไม่ได้เด้อซองเนี่ย
งงเลยเมื่อกี้เนี้ยไม่โดนเป้าไม่ได้แนบหัวโดนหัว
ไม่เองโปรไงเองโปรไงเองโปรไง
คาลักกี้หมดละ ทำไมตอนเล่นแรงไม่เห็นได้อย่างงี้เลย
ไม่เองโปรไง
ไม่ชอบ
ไม่โปร
เออโปก็โปไอ้เหี้ย
เพราะเยอะเหรอ
เฮ้ยน่าจะมานี่เพื่อน
เออเดี๋ยวไปดูให้ แน่ใจนะเออเดี๋ยวไป
เอ
เออยังไงก็ดูไอ้แฟก
เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นบีลองเพื่อรักเรายิงไม่โดนด้วย น่าจะเข้าแล้วไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราเจ็บมากขนาดเราตอดขนาดเราระยะไกลเรายิงมันไม่โดนกลับมาแล้ว
สโมคให้แล้วน็อตสโมคให้แล้ว
ไปกันไหมกำลังเข้าหลัง
สโมคให้อยู่เพื่อน
ไอ้สมกอะไรอ่ะน้องเว้ย
ตะผิดเหรอ
โอ้ย นิ่งเลย เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม ใหม่
Spike down B.
เห็นอะไรวะ
ไวเปอร์อะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไวเปอร์
One enemy remaining. B.
ไวเปอร์เล่นดีไวเปอร์เล่นดีน้องไวเปอร์เล่นดี
มันยิงไม่โดนเหี้ย
<laughs> หนึ่งไม่โดน
เฮ้ย
น่าจะอยู่กับไวเปอร์ปะ
พักก่อน
Spike อยู่ไหนอะ Spike อยู่ไหน Spike
สไปอยู่ใน site
30 seconds left.
นี่มึงดูพี่แฟกกูการแฟกแบบ pro player
ว่ามันน่าจะอยู่ใน site อะ
ใช่เหรอ
ไม่มีเว้ย
สันนิษฐานสันนิษฐาน
แฟกดูตรงนั้นไว้เออนั่นแหละนั่นแหละดูตรงนั้นไว้ดูตรงนั้นไว้ใช่ใช่ ดูตรงนี้เพื่อนจับกล้องที่พี่แฟก
แล้วก็ตูมแล้วก็ตาย
ฝั่งมันตายไม่ไหวกับพี่แฟกจริง ดูการวางเป้าแนบหัวขนาด
10 seconds left.
นี้
เดี๋ยวอยู่ดีๆมีนกมาบินมาใส่หน้า
ไม่เห็นเลย
นี่
FC เหรอ
ไม่เอาแล้วไหมเปลี่ยนใจแล้วไปนี่ด้วย
ซื้อเองควายงั้นอะ
แต่กูได้รถปุ๊บเดี๋ยวกูจะไปทำบ้านมึงบ้านมึงโล่งแล้วมีอุปกรณ์ด้วยได้ไหม
รออะไรอ่ะบ้านกูมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย
พ่อแม่มันจะด่าไหม
ก่อน
ว่าหรอ
เอ็ด
แต่กูก็ไปบ่อยอยู่นะ
ก็จะว่าเรื่องอะไร
แล้วกูอัดคลิปอยู่ด้วยแล้วกูเอาลงหมดอ่ะ
เขาไม่ น้องเรื่องมันก็ได้มันน่าคุยน่าหนุกไงเดี๋ยวว่าจะถ่ายทำรถลงด้วยครับ
เฮ้ย
เหมือนกัน
เอ้ยไม่มานะไม่มาไม่มา
เอ
ไปไหนวะ นู่นเหรอ
เล็ก
เฮ้ยมันมา smoke เรามัน smoke เรา
ไปจ้า
เอไม่มี
มัน smoke เรา
แฟด บีเว้ยแฟดมา
อยู่อยู่
มัน smoke มัน smoke มัน smoke ละ
เอ้พี่น็อต line up พี่น็อต line up
เราดูชั้นหลับดู
<laughs>
เป็นตูดเว้ย
ไม่มีอะไรได้แล้วน็อต
ใครสโมกวะ
กู ไอ้จัด <laughs> elbow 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 ตักไปเลยไม่มีแฟดมา มันอยู่ข้างในฐานแล้ว
อยู่ข้างในน็อตใช่ปะ
ใช่
เมื่อกี้กูตายตรง elbow
กูแม่งโดน สกาย
วิ
กู
คิวใส่
หน้าขาวเลย แบ็คเออ
หุย ของจริงจริงช็อตเนี่ย
แต่งปริยะ
มีโพครับเดี๋ยวคนดูก็ถ้าเจอกด
ปิ
report ได้เลยนะ
<laughs>
ชื่อนี้เลยชื่อนี้เลยเนี่ย
ซื้อหน่อยดิ
ของจริงนะของจริงนะช็อตเนี่ย
เงินก็มีไม่ใช่เหรอน้อง
ฟุกเฉยแหละ
ไม่ฟุกนะช็อตนี้เรียกว่าช็อตโหดเว้ยจริง
ที่เห็นฟุกนะ
<laughs> เหี้ยดิกว่าตีน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> มึงไม่เคยแบบคิดให้กำลังใจเพื่อนเลย
ใช่
กำลังใจคืออะไร
ดีเลย
ตัดกำลังอย่างเดียว
เออตัดกำลังอย่างเดียวไม่มีหรอกกำลังใจอ่ะ นี่คือการพีออกไปยิงแบบหล่อเท่อะ
ใช่เหรอ
ใช่ชนะแล้วแล้วตัดยิงปุ๊บตายห้าเลยจริงๆช็อตเนี้ย การวางเป้า snipe ของกูแม่งถูกต้อง
น่าจะบี
ไป
ว้ายนั่นแหละตามที่ไปเลย
แบบวิ่งเข้านั่นแหละวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็ไปตายกันทั้งหมด
เอออยู่ข้างหน้ามึงละแฟะเออนั่นแหละเออนับมาเข้าซ้ายแล้วนะ แต่อย่างดีกว่าเออเข้าแล้วได้เข้าแล้ว
ยิงไปโดนทุกคน
เดี๋ยวผมไปดูเอ้ยน็อต
พี่น้อง
สวยครับ
น็อตมึงเห็นไหมน็อต
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้สวรรค์เจ็บ
กูรอมึงยิงอยู่นะ
นี่ดูการวางเป้า snipe ของกู
เอออยู่ข้างหน้ามึงทำไม
เฮ้ย
เออสวยเย็นนี่ไม่รู้
อย่า เอ้ยโหแม่ง
สวย
ค
น็อตมึงแกล้งกูปะเนี่ยมึงตอบกูดิ
ือคมจัดเลยแต่กูยิงไม่โดนเลยเด้อ
กูยิงไม่โดนเหมือนกัน
จริงๆจะยิงกูเลยวิสามนัดเลยแต่แค่มันตายก่อน
เอาดีตายก่อน
เออเขาบอกว่าเลี้ยงเพื่อนจะโดนศัตรูเว้ย
เฮ้ย นี่มันหลัก
กูแดดออกไปใช่ปะไม่กูแดดออกมาตรงนี้ศัตรูอยู่นี่ยิงตรงกูคืออะไรวะน็อต
มันเป็นการ
โดนนะเว้ย
ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าการล็อกหลบ
มึงยิงตอนกูตายแล้ว ไง
อย่าร้องไห้ไปเลยน้องคือตายก็คือตาย
เอิ่ม
ใช่อ่อนอ่อนอย่าอ้างนะ
ใครน้องควายเหี้ย ครับพี่
แฝกไปดูนู่นแฝกไปดูนู่นแฝกไปดูนู่น
ลด
เราดูนี่เอง
แต่ไปดูห้องน้ำแล้วเหรอ
ไม่ดูแล้วเดี๋ยวตายแล้วแฝกบอก
ความอ่อนแอให้คนดู หนูพี่แข็งแล้ว
เฮ้ยเราได้ยินเสียงมัน skill นะ
อย่างเงี้ยเราเชียร์นายเรากำลังไป
เอไม่มี
แล้วถ้ามันโผล่ห้องน้ำทำไง
ไม่โผล่หรอกไม่โผล่หรอกไม่โผล่หรอกจริง
ไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูดูน้ำ
น่าจะเข้า B ละ
เดี๋ยวห้องน้ำแบบ
เข้ามาแล้ว
เข้าน้ำแป๊บ
เอาเหรอ โอเคแฝงลาก่อน
เฮ้ย
บึ้มเรียบร้อย
ไม่ได้ดูให้ตัวทีแบ็ก
รัด ที่เดิมเลย
Down B.
สวยครับ
สวยแฝง
มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า
เดี๋ยวโบให้หน่อย
อยู่ window อยู่ window หมดเลยอยู่ window หมดเลย
มันอยู่หนา
เฮ้ยแล้วมึงจะ smoke เฮ้ยเฮ้ยไอ้จะ smoke ทำไมนี่
กันเหนียวไงกันเหนียวเมื่อกี้น้องมันนี่
มึงปล่อยมันหนีนะนี่
Enemy remaining.
สกายอยู่มุมอ้าไอ้เหี้ยใหม่จะบังทำไมนี่
อะไรอะบังอะไรโดนแฟดโอ้
มึงบังกู
ไม่คือกูโดนแฟดไง
Weapon choice. It is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are.
คือกูโดนแฟดอะเวทคือกูทำอะไรไม่ได้เลยตาบอดสีอะไรเงี้ย เคยโดนแฟดปะ จำไม่เลย <laughs> แล้วกูโดนแฟดอะมึงไปดูในคลิปได้เลยไปไอ้ห่า
กูไม่ได้ดี ไปดูไปจอก
ไม่โดนคนเดียวไงใหม่ก็โดนเหมือนมึงอ่ะแล้วมึงก็บังกูกูก็โดน
เออคือกูก็ไม่รู้มึงก็ไม่รู้ใช่ปะสรุปเราไม่มีใครผิดไงสรุปไอ้
ไม่มึงผิด
ไม่คือสกายผิดไง
ใช่ใช่สกาย
ใช่สกายผิด
ทำไมวะงง
ถ้ามันไม่แฟดนะก็คือกูไม่บังมึงแล้วจริงช็อตเมื่อกี้
ถ่ายมาเลยวิท ซูมอยู่ซูมอยู่ไม่ต้อง smoke นะ เจมัน smoke
ได้ได้ได้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไว้เลยเพื่อน
มันจะเข้าซ้ายมาแล้วเหรอ
เข้าใจไปแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ยเสร็จแล้วว่าเลน่าห้องน้ำเลน่าห้องน้ำเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ สวยโอ้ยเพื่อนกูยังคมอ่ะ ว้าย
วิ่งวิ่งเติมแตกเติมแตก
ว้ายเต็มเลย มันต้องโผล่
เอ้า
warp ไปแล้วเหรอไม่ใช่ดิเพื่อนเรา warp ให้เรา warp ไป ยังอยู่ห้องน้ำอยู่ดิมันยังอยู่ห้องน้ำปะ
น้ำน้
แต่วิ่งวิ่งมันตายไป
อยู่ที่ไปถ่ายนี่
หลังหลังปักหลัง สวยเพื่อน
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ ยิงไม่โดนว่ะไอ้
เฮ้ยปืนไม่ตึงเลยยี่ปืนของเล่นเนี่ยโคตรตูดเลยเออแบบ
อยู่นู่นสองตัวเหรอ
โอ้สกายโลมากเอาตรงเออ
ข้างบนข้างบน
30 seconds left. One enemy remaining.
ดูดู
โลแล้วโลแล้วโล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 มาก
Down A.
เชื่อใจไหมเชื่อไหมว่ามันเชื่อใจไม่ได้อะหมายถึงเสกฝั่งนู้นอะ
ไม่ จะบอกอะไรให้ดูจะบอกอะไรให้ฟังเว้ยเมื่อกี้นี้ถ้าใครดูไวเปอร์อยู่จะเข้าใจ
Let us see what they
ไวเปอร์มันกระสุนครับไง
มันคือมันเล็งหัวเว้ยแล้วมันดีดฟ้ามันก็เลยยิงไม่โดนหัว
คือมึงจะขอตังค์ทำไมวะแต่ว่ามึง
วิ่งซื้อมาวิ่งของมาน้อง
คือมันก็มีตังค์กันนะเว้ยแต่มันต้องขอกันอยู่อะ
ไม่น็อตซื้อเชอริฟ
กูไม่เข้าใจเลยเว้ยจริงๆกูไม่เข้าใจเลย
เป็นธุรกิจเว้ยสมมุติถ้ามันซื้อออฟให้กูมันจะได้ Sheriff ซึ่งมันคุ้มมาก
เฮ้ยเออว่าเฮีย
ธุรกิจลับอ่ะเออ
พูดมึงพูดก็มีเหตุผลนี่ว่า
เป็นธุรกิจ
ไอ้พูดก็มีเหตุผลจริง
แย่งกันรอบหน้าน้อยไป
พูดที่แบบโง่ๆก็จะไม่เข้าใจหรอก จะไม่
ว้า
นี่แน่ไวเปอร์ตายซะ
เอ๊ะ
ฮะ
ไวเปอร์เหรอ
โอ้ยไอ้
จะจัดใส่ไวเปอร์เต็มๆอ่ะ
อยู่ดีกู
ยังไงไม่กดจะพิมพ์แล้วนะมันจะพิมพ์ด่ากูแล้วรอดูเลย
ไปถอยมาได้ป่ะ
ไม่คือมุมเนี้ยพี่แฟกกูเข้าได้ free kill จริง ดูเลยนี่มันเริ่มผ่านไปแล้ว ตาย
เป็นไง
เรียบร้อยก่อน
line up กู
ไม่เห็นไหม
มันเห็นแล้วมันรู้ละเฮ้ย
เก็บกะ
โอ้ยน็อตข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าน็อตข้างหน้าข้างหน้า
นี่แล้วกูจับกล้องที่พี่น็อตอุ้ย
เฮ้ย
เย็ด
เฮ้ย
Last player standing.
ตกใจกูสะดุ้งจริงเมื่อกี้ฮะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ตายเฮ้ยเฮ้ย
เออไวเปอร์ไม่เห็นสินะไม่เป็นไร
โอ้เมื่อกี้เลน่า
เราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เมื่อกี้มันเพี้ยวมายิงหัวเม็ดเดียวเลย
Last round before the switch.
นิ่งเลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Need a drop.
มา เฮ้ย จากจนไม่มีตังค์ซื้อก็ต้องขอปืนเพื่อนนี่แหละน้อง เป็นเทคนิคลับเว้ย
ไปการเดียนเลยเหรอโอดินไม่ดีกว่า
เออแฟกโอดินไว้แฟก มึงขอโอดินไปดิแฟก
โอดินเนี่ย
เออ
แบบ
ไม่มีตังค์
ไอ้น็อตน็อต น็อต
ว่าไงเพื่อน
ซื้อ
ไม่มีตังค์
ไม่มีพ่อมึงอ่ะ
ดูตังค์ดิ
เฮ้ยมาหาแล้วมาหากูทุกคน
เนี่ ย
คนดูนิสัยคนเรานะครับจะตะคอกใส่เพื่อนกันนะ
เออสมองพลาดว่ะไม่เป็นไรทั้งนั้นแล้วนะ
ฮะ ตลกมากเลย
อ๋อโดนระเบิด
กาก
ไม่เป็นไรไม่แปลกมุมนั้นมันโดนอยู่แล้ว
ทุกคนผิดพลาดกันได้เว้ยทุกคนผิดพลาดกันได้
เสียใจ
ไม่มันคือเกมกากมาใช่ไหม
ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว
จะล้างจานเหรอ
โอเคเกมกล่าวไป Watch this
เออ
<laughs>
ติดโดน
ใช่เหรอมันติดได้ด้วยเหรอ
เออติดโดน
เฮ้ยเพื่อนตัดสวยหุ้ย
Remaining.
อ๋อตัดหมดเลยนี่เปล่าวะ
ลองปะ
ดูอยู่
เอออ๋ออยู่อยู่ประตูอยู่ประตูวับประตูวับ
กูดูกูน้อง
โดวิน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 โด
ไหนเอาพีออกไปยิงดิ
เย้ไปดูลองไปไหม
ไม่ต้องพี่ลงดวงไอ้น้องไปวินโดว์เลย
แย่งกันนาที
มันตายแล้วยิงมันยืน
เฮ้ยแต่ว่า spike มันเก็บไปแล้วปะเนี่ย
อยู่
ไปอยู่ไหนล่าสุด
ไม่รู้
Spike planted.
โอเคนั่นแหละ
นี่อยู่ที่มันไง
ไม่ถึง เอ้ย
เป็นไงกูยิงตายด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
มึงอยู่ขี้โมดิ แบบความคมของกูนี่แม่ง
มีอันติแล้วน้องมีอันติแล้วน้อง
มันจบแล้วเพื่อนมันสลับฝั่งแล้วเด้อ ยังไงวะ
ไม่กูจะหลอกเอาคะแนนเฉยๆไม่ได้
ยังไงวะยังไงวะนะ
Switching sides.
ยี่นี่แม่ง
พันแขนวะ
เป็นไร
ขันแขนได้เกาขาเพื่อน
ใช่เกาค้าง
ขันแขนได้เกาขาบอกเกาคางอยู่ <laughs> ก็ทีนี้อ่ะ
นัด
ว่าไงครับสุดหล่อ
เชอริฟ
เพื่อเธอ
เอาไปเลยเพื่อเธอเพื่อเธอคนเดียวเท่านั้น
เยี่ยมเลย
โสดอยู่นะครับถ้าสาวๆคนไหนสนใจก็จีบได้อายุ16ครับ
ออก
มันจะพี่ออกมา
ขายตัวเองเป็นอาชีพเป็น
พอเหอะกูเลิกเล่นละจะไม่เจ้าชู้
เชี่ยของจริงว่ะ
ไปถ้าเดินเข้าไปแฟดขวาเออนั่นแหละไปเลย
มี
มีใครชมเลยแต่คนดูเขาน่าจะชมนั่นแหละใช่ไหม
ไปขึ้นเลย
วับกันไปเยอะวับกันไปเยอะ
One enemy remaining.
นี่
Flawless.
อย่างเอาจริง
How did they
คือแบบตายพร้อมกันเลยจริงช็อตเมื่อกี้
จริงๆก็คือพี่ยิงสอง
Match point.
ไม่ได้แอม
ฮะจบแล้วเวอร์
เลย
จะจบละจะจบละ
แบบแดดแล้วยิงเอาอะ
เย้แดนแล้วยิง
โคตรตึง
มันก็มีตังค์เลยแต่มันก็ยังขอเราไม่เข้าใจเลย
มันเป็นอะไรมึงดูนี่ดูชาวบ้านไม่มีตังค์นะเห็น
<laughs> เออคนอื่นเขาไม่มีตังค์ยังจะขอไอ้เหี้ย
ต่อให้มันไหม
เอ้ยมึงดูเอฟเฟกต์ดิเอฟเฟกต์เรานี่ซื้อปืนใหญ่มาเลย
ต่ออะไร ต่อจะซื้อปืนใหญ่นะมึง
แต่ของจริงว่ะของจริงจริง
เออเก่ง
เรานี่ซื้อปืนใหญ่เลยเออของจริงจริง
All set up. Watch your eyes!
มี
เย้เอาไม่ใช่คนละตัวคนละตัว
เป็นไง เอาปะเอาปะเป็นไงวิทย์กูเก่งปะ
มันคนละตัวกันเลย แต่เมื่อกี้มันอยู่ปะ
เฮ้ย เช็คดิเช็คดิ
ไม่มี
ว้าย
หก
ไอ้เหี้ยเสียงตีนหลุดพอดีแล้วแม่งโผล่มาห้องน้ำเมสกายเยอะเยอะเยอะ เออฝากตรงนั้นแหละเออเออฝากเออนั่นแหละ
ดูไว้ดูไว้
เอาไปพี่ให้ฝากหน่อยเออนั่นแหละเออ
Spike down A.
Heaven Heaven แรมมี น้องทำอะไรอ่ะเห็นยืนเล็งตั้ง10 ปีถ้ามึงฆ่าไม่ได้นะ
One enemy remaining.
เย้แฟงแฟง
เฮ้ยเชวี่เช วี่
Last player standing.
เขารันไปแล้ว
คนที่ใหม่
เล่นเหลือ 30
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้
เยอะ
โอ้โห
ย
นูนูนู
Attackers
You were in my way, so this was inevitable.
ตาก็ได้มะมันจบไวไปวะ
<laughs>